สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี แฟนหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนต้อย หมอลำใจเกินร้อยนะครับนี่วันนี้มื้อนี้ก็มีของมาฝากด้วยพี่น้อง จากทางโคราชนะครับ จากแม่ทางโคราชนะครับ จาก บัวใหญ่นะครับ จากแม่รัตนะครับไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ แม่ฝากของมาให้บอกแค่ว่าของกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไร เราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ เราจะมาเปิดพร้อมกัน นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะฝากอะไรมาให้นะครับผม เริ่มเปิดแล้วนะครับ ตื่นเต้นจังเลยนะครับ นี่กรีดแล้วนะครับ นี่นะครับจากนารีรัตน์ดอก นี่นะครับ จากคุณแม่นะครับ ส่งให้ ค่ะผู้รับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับนี่ นะครับ เมนบ่ล่ะเมนของต่อยบ่ล่ะ นี่กิตติศักดิ์ชินศรีนะครับ คุณชายต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มีสิเปิดแล้วเด้อพี่น้องแต้มบนวาข้างในสีนี้เอียงเสื้อไผ่มากเลยนะครับผม นี่นะครับเปิดเลยนะครับ นี่นะครับเปิดแล้วมีของกินมากมายเลยนะครับผม แม่กระทรงนี่ครับ โอ้โหมีแต่แนวกินเลยนะครับผม มี ยาสระผม มะขามนะครับมะขามเขาเอื้นมะขามเอียงนี่เส้นน้ำตาลพอ นี่นะครับอันนี้คือ อย่างเนาะอันนี้คือหมูแดดเดียวนะครับผมทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับของคุณแม่นะครับที่ส่งมาให้นะครับ2 ถุง มีของทานของกินแล้วก็ของใช้นะครับครีมอาบน้ำยาสระผมนะครับอันนี้หอดกัน มีมะขามด้วยนะครับมะขามหวานนะครับผม มีขนมนะครับ แล้วก็ มีครีมนะครับครีมมาให้ลูก <laughs> ทานนะครับผม แล้วก็มาม่า นะครับ อันสุดท้ายสิ่งที่ชอบที่สุดคือนะครับ กาแฟ กาแฟนะครับ กาแฟ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่รัฐทางบัวใหญ่นะครับผม ย่านลูกบ่ได้กินแนวแซ่บๆ กะอยู่นี่ก็ได้กินแนวแซ่บๆครับ หัวหน้าเลี้ยงดีอยู่ครับ หัวหน้าเลี้ยงดีบักคักเลยล่ะ แม่ก็ฝากของมาให้นะครับ นี่ มะขามหวานนะครับ ทุกอย่างเลย ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ขอบคุณแม่นารีรัตน์ แม่รัตบัวใหญ่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ใน YouTube นะครับผม ขอบคุณครับผม